ระวังคนเลียนแบบ Copy วงนะจ๊ะ ยังไงอ่ะมันคือเอาดีๆเอาดีๆนะเอาตรงๆแล้วคือ เรายิ่งดีใจ ถ้ามีคนเห็นว่า เนื้องานของเรา หรือผลงานของเรามันเลิศจนเขาต้องเอาไปใช้ด้วยหรือเขาเอาไปหยิบใช้ ผมมองว่าผม ไม่ห่วง ถ้าไม่มีไอเดียหรือ อะไรเงี้ยแล้วผมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือของเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน ได้นะก็ไม่ติด ก็ไม่ติดใน คือเราอยู่ในประเภทวงของเราอยู่ในประเภทคอนเสิร์ต วงของเราจัดอยู่ในหมวดหมู่ประเภทคอนเสิร์ตหมวดหมู่ของเราไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของหมอลำ ซึ่งเราเป็นคอนเสิร์ตที่มีเพลงหมอลำแต่ ทำไมถึงสามารถให้ FC ตื่นตา ตื่นใจได้ตลอดเวลาอันนั้นก็เป็น ความคิดแนวบุคคลที่จะไม่สามารถบอกได้แต่ ถ้ามันออกไปแล้วอาทิเช่น เหมือน EDM เหมือนอะไรอย่างเงี้ยหรือเหมือน หัวเป็น EDM เปิดเต้ย เป็นเต้ยเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีคนจะไปใช้ด้วยผมก็มองว่าเอาไปใช้เถอะ จะได้เอาไปเลี้ยงอาชีพกัน จะได้เอาไปเลี้ยงอาชีพ ใครอยากก๊อปอยากอะไรก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราทำบุญอยู่แล้วเราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วถ้ามีใครอยากเอาไปใช้ ปรับใช้อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นวงต่างๆหรืออะไรเงี้ยเราถือว่าถ้าเขาเอาไปใช้จริงๆเนาะ ก็แปลว่าผลงานเรามันเลิศแต่เขาจะไปใช้จริงหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ผมมองว่า วงคอนเสิร์ตต่างๆหรือวง ลำซิ่งเอ่ยทำไม ผมถึง ออกจากคำว่าลำซิ่ง เพราะผมก็ไม่อยากไปซ้ำใครเอาไปซื้อ นั่นแหละพี่น้องแล้วเพราะแล้ว ผมที่เป็นอย่างผมคือออกไปคำว่าลำซิ่ง เก็บเขากู ไม่อยากเหมือนใคร ไม่อยากเหมือนใคร ไม่ได้แปลว่า เชิดหรือเลิศแต่เราอยากเป็นต้นแบบในการคิดงานแบบใหม่ ดูคอนเสิร์ตแบบใหม่ดูยังไงให้ไม่น่าเบื่อคนแก่ก็ดูได้วัยรุ่นก็ดูได้ หรือคนที่ไม่ฟังหมอลำคนที่เขาเป็นสายตีสายแบบ ใครจะไปรู้อีกสักหน่อยเป็น เว้ยไม่บอก เป็นแนวแบบ ทางแบบ เมืองหนาว พูดไปแล้วเขาก็จะรู้อีก ใครจะไปรู้ว่าแนวแบบ T-pop อุ้ยอันนี้บอกก็ได้อาจจะมีบน T-pop บนเวทีอาจจะมี อะไรอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นงานคิดอยู่งานศิลปะอยู่ในการทำออกมา แต่ทำมาแล้วมีคนเอาไปใช้ต่อดีใจมากไม่หวงทำไมผมเปิดวงใหญ่มาเป็นโตเกียวลำซิ่ง ผมเป็นอย่างคือออกคำว่าลำซิ่งออกเพราะว่าลำซิ่งมันเยอะแล้ว แล้วผมไม่สามารถไปแข่งกับวงที่เขาเก่งๆได้ ทำยังไงเราถึงจะเป็นเจ้าเดียวในตลาด ถ้าฟังประเภทนี้ ร้องประเภทนี้ต้องนึกถึงเราเท่านั้น ถูกไหม ถ้าเราไปเหมือนกันทุกอย่างอ่ะเราไปแข่งคนที่เขาเกิดก่อนไม่ได้หรอก ทำยังไง วงคุณถึงจะไปรอด อย่าซ้ำใครอย่าเหมือนใครเพราะถ้าเกิดคุณไปซ้ำคนที่คุณเก่งกว่าไอ้คนที่เก่งกว่าคุณน่ะ นั่นหมายความว่า ประโยชน์ที่การทำงานมันจะเป็นเฝ้าเพราะคนที่เขาทำก่อนเขาต้องเจ๋งกว่าอยู่แล้ว อันนี้แจกทริคง่ายๆคืออย่าทำอะไรที่มีคู่แข่งเก่งกว่าเราอยู่แล้วโปรดไปทำสิ่งใหม่ที่ คู่แข่งไม่มี นั่นแหละ ง่ายๆ แค่นั้นแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรนะแต่ว่าแนวคิดเราต้องคิดอย่างนั้น เราเห็นนมแบรนด์ดังๆเนี่ยเราจะไปทำนม เป็นนมเครื่องดื่มนมนี่แข่งกับแบรนด์ดังๆนี่มันได้ไหมทั้งที่ชื่อเขาติดอยู่แล้วแบรนด์เขามีอยู่แล้วแล้วคนเชื่อถือเขาอยู่แล้วแล้วเราเป็นใครถึงจะไปแข่งกับนมยี่ห้อนี้ได้สมมุติ นมยี่ห้อนี้โอ้โหเขาอยู่มา60 ปีคนไทยรู้จักหมดแล้ว เรา ไม่รู้อย่างไรเราโผล่ทำนมขึ้น เราจะไปแข่งเขาได้ไหมล่ะ ทำน้ำอย่างอื่นออกมาสิ น้ำกินแล้ว นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น นั่นล่ะ นั่นล่ะคือความคิด คิดเป็นคิดงานบริหารเพราะฉะนั้น งานคิดกับงานคนอื่นคิดมันคนละอย่างนะ งานอะไรที่เราคิดเองอ่ะต่อให้มีคนอื่นเราทำได้แต่ถ้าเกิดงานที่เราไม่ได้คิดเอง ขาดเข้าไปแล้วมันทำไม่ได้ มันก็จะเป็น มานองมาแนงมับมาแนงมานองมาแนงมับ นะครับอย่าลืมกดลิงก์ด้วย อันนี้599คู่กันกับเซรั่มกันแดดคู่เซรั่มแล้วก็กันแดดคู่กันแดด599ส่งฟรีทั้ง2ชุดเลยวันนี้พี่เล็กจัดให้จัดเต็ม ถ้าเราทำงานเองอ่ะต่อให้เราขาดใครก็ช่างในบริษัทเรา ถ้างานนี้มันมาจากเราจริงๆนะ ยังไงเราก็จะเลิศไปหน้าแต่ถ้าเกิดงานนี้เราไม่ได้คิดเองมีคนที่อื่นคิด แต่เราได้หน้า เราเขาเรียกว่าอะไรเราได้หน้าคนเดียวแต่ที่จริงแล้วแม่งข้างหลังมีแต่คนอื่นคิดแล้วคนที่มันได้หน้าไม่ได้คิดอ่ะพอคนเหล่านี้ออกอ่ะ จบ เขาป่าบักนัด เข้าป่าบักนัด หรือป่าข้าวโพด อะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชม ตัดผมได้แล้ววันนี้ครับวันนี้ครับ ผมจะบอกเลยว่า เร็วๆนี้เราจะมีรูปแบบใหม่ในการแสดงเยอะมาก ซึ่งผมวางเป็น step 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 มกราเป็นแบบนี้นะ กุมภาเป็นอย่างนี้มีนาแบบนี้เมษาแบบนี้ แต่ปรับไปพร้อมแนวเพลงของโลกแนวเพลงของลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่ฟังเรา
ขอบคุณสำหรับคำสั่ง
เด้ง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 ใช่ไหมน้อง ชอบดูแค่คอนเสิร์ตโตเกียว อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลในการชื่นชอบ เราชอบเราจะบอกเสมอว่า ผมไปพูดเสมอว่า จะบอกเสมอว่า เราเป็น FC โตเกียวเราจะไม่เอาผู้อื่น เราจะไม่เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับเรา หรือเราจะไม่เปรียบเทียบกับใคร เพราะเราไม่ได้แข่งกับใคร เราแข่งกับตัวเอง แข่งกับใครก็ไม่ชนะ เท่าแข่งกับตัวเอง จริงๆอีหลีพี่น้องทำไมหน้าตาคล้ายคุณพิธาจัง <laughs> อ๋อมิอาจเอื้อมได้นะฮะ คือบอกเลยว่ามิอาจเอื้อมกับคุณพิธาได้เพราะคุณพิธาเขาก็เก่งในรูปแบบของเขา เราจะไม่อาจจะหน้าตาคล้ายคล้ายก็ได้มีโอกาสคล้าย แต่ความเก่งก็อาจจะไม่เก่งเท่าคุณพิธานะครับเพราะคุณพิธาเขาเป็นคนเก่งนะฮะอ่ะเราออกจากเรื่องการเมืองดีกว่าเนาะเราไปเรื่องอื่นดีกว่า